สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย พิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 5 นะครับกรกฎาคม 2567 นะครับฮานอยพิเศษนี่ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับมีวันศุกร์นะครับมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับ เวียดนามนะครับจากประเทศเวียดนามนะครับ ก็ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้ออก 3 4 เมื่อวานนี้ให้ 3 4 มา 2 กับ 1 โอ้ ลดไปแต้มหนึ่ง หลุดเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็ให้ระมัดระวังอีกนะครับประมาณนี้นะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ วันนี้มาชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างไหม5 กับ 6 นะครับวันนี้นะ5 กับ 6 นะครับ5 กับ 6 คู่กับ 1 กับ 2 เด่นสุดนะ1 2 3 4 5 6 ไล่กันไปเลยนะครับ1 กับ 3 นะครับ1 5 1 5 1 6 2 5 2 6 3 5 3 6 5 4 6 นะครับเรียงกันไปเลยนะ เน้นที่1 กับ 2 นะครับตรงนี้นะ1 กับ 2 5 กับ 6 ขอฟันธงที่ 5 แล้วกัน ขอฟันธงที่ 5 นะตรง 5 ตรงนี้นะครับ ส่วนคู่ของเขาก็ขอเน้นที่ 1 กับ 2 นะครับนี่ 1 กับ 2 นี่ครับ ครับชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับครับ ฟันธงที่ 5 ก็เอา 5 ไปลูดไปวิ่งนะครับ 5 ไปลูดไปวิ่งนะ เอา ครับเอา 5ไปลูดไปวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับฮานอยพิเศษออกเวลา 5 โมงเย็นถึง 5 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชม รุ่นลมเพื่อความบันเทิงหาวนอนเลย ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี นะ ขอให้ทุกท่าน ครับ ครับ ครับ